เออมึงไ้ไอ้ไดไอ้ไ้ไอ้ไ้ไอไอ้ไป้ีไอ้ไป้มันมป้มาม้ได้ไอ้เองม้อ้ยไอ้เียดกอนเฮ้ยมึงร้องดิสัร้องนี่แป้งคนเฮ้ยร้องดิวะไอ้เอรื่อก่อนอ

เว้ยตไม่โอ้เว้ยตานเอ้ยมาตัวจ้ากหลีดกเฮ้ยควยเต็มหัวเลยฮารุฮารุโอโหตัหนโตวไเฮ้ยต์